จ้ะทุกคนอันนี้เป็นสะโพกไก่วันนี้เราจะทำ สะโพกไก่อบซอสบาร์บีคิวเนาะทุกคน <laughs> จากที่เคยทำซี่โครงหมูอบซอสบาร์บีคิวเราเปลี่ยนมาเป็นสะโพกไก่เพราะซื้อไก่มาเนาะทุกคนเนาะ เออนั่นแหละส่วนผสมก็เหมือนเดิมจ้ะเดี๋ยวใส่ทุกอย่างลงไป ผสมอันนี้ก่อนอันนี้เป็นซอสพริกจ้ะ ตามชอบเลยเนาะ ซอสมะเขือเทศจ้ะ อันนี้เป็นน้ำตาลฟารินจ้ะทุกคน เกลือ กระเทียม กระเทียมสับ ใส่น้ำมันพืชหน่อย ก็น้ำผึ้ง ผงปาปริก้า เพิ่มสีสัน ออริกาโน วันนี้ไม่มีพริกไทยป่นอะทุกคนพริกไทยขาวอะมีแต่พริกไทยดำ แบบนี้ เดี๋ยวจะใส่เยอะเติบจ้ะ จะใส่น้ำไปนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวตอนอบจะได้ไม่แห้งไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะได้ซอสประมาณนี้ทุกคน อ่ะไม่ชิมหรอกขี้เกียจชิม <laughs> ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลย รส รสชาติยังไงก็ตามที่ตามที่ปรุงเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะใส่หมักไก่หมักไว้ นี่เราเล่เอาแต่กระดูกออกเออเอากระดูกออกเนาะ เล่เอากระดูกออก นี่นั่นไง <laughs> จับขางเดียวซะแล้ว คลุกเคล้าหมักทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวไปใส่ภาชนะแล้วก็อบเนาะ อบเหมือนกันกับ ซี่โครงหมูอะแต่ว่าอันนี้ก็จะแบบ ไม่ต้องเอาฟอยล์ปิดอะทุกคน ก็อบได้เลยเพราะว่า ไก่สุกเร็วเนาะอืม ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวแช่ทิ้งไว้ แช่เย็นทิ้งไว้หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นอ่ะ นี่เราก็จะได้ สะโพกไก่ ซอสบาร์บีคิว โอเค เดี๋ยวเราจะไปอบจ้าทุกคน
โอ้
อบแล้วก็หดเลยนะ ชิ้นไม่ได้ใหญ่อเล็กรู้ไหมว่าแม่ทำอะไรเนี่ย รู้หรือเปล่า
รู้ว่าแม่ใส่อะไรมา
ไม่ทำอะไรเนี่ยไก่อะไรไก่อะไร
ไม่รู้
อ้าว
อ้าวแม่มีซอกปิปอ
มันไม่พอลูก มันต้องเอาถ้วยถ้วยแก้วมาให้แม่
เยอะ
เปลี่ยนถาดทุกคน
มันเล็กไป
เอาตัวเองยังไม่ได้ทายเลยเร็วๆ ตัวเองยังไม่ได้ทายเลยว่าอะไร
อ่า
ไม่ได้ใช่แม่ไม่ได้พูดถ่าย ทายทาย
Jag tar jättemycket.
เออ
Um, nej, jag vet inte.
อะไร สะโพกไก่อบซอสบาร์บีคิว
Mm.
เหมือนซี่โครงบาร์บีคิวนั่นแหละแต่ว่าไม่มีซี่โครงไง
Ja!
ก็เลยใช้ไก่โอเคทุกคนเดี๋ยวเอา
เข้าใจ
จะเอาไปอบจ้า อบไปทุกคนตามชอบเลย
อืม
มีผู้บ่าวนางถากินข้าวพี่น้อง ถากินเสมอเสมอเด้อ
Hallo.
พากันนั่ง
ทำอะไรครับ
คนหนึ่ง อยู่ในครัวนี่แหละ บ่ไปใส่
Ja.
เห็นไหมเฮ็ดกับข้าวในครัวเด้ พี่น้องข่อยเปลี่ยนม่าน <laughs> เปลี่ยนไอ้ ไอ้ ผ้าม่านห้องครัว <laughs> น่าจะได้โอ้ย น่าจะได้แล้ว ได้ยัง
ได้ครับ
น่ากินมากทุกคน ชิบ อันนี้เป็นปลานึ่งอะ
ปลาสวายนึ่ง
ลงก่อน ปึ๊บโอ้ยขาดเลยบ่เป็นอย่างดอกอะ
บ่เป็นหยัง
เหมือนเดิมจะทำ สลัด น้ำสลัดสมุนไพร ออกเปรี้ยวเนาะอร่อยเนาะอย่าง
อืม
คลุก แล้วไปยืนกินอยู่นั่นน่ะ อดใจไว้กินก่อน
อาหารเย็นวันนี้ไก่อบซอสบาร์บีคิว ดู
น่ากินเนาะ
น่ากินครับหอมด้วยแล้วก็มีสลัด
เออ
แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็ ทางนี้ เออมีปลาสวายนึ่ง
ปลานึ่งแล้วก็ ผักผักลวก
ครับแล้วก็
แล้วก็น้ำพริกปลาแดก
ครับ
เออนั่นแหละ
จัดใส่จาน
หยิบเลยนะ เฟรนช์ฟรายมันเหลือแค่นี้ทุกคน ก็ได้แค่นี้ <laughs> ได้สองจาน ได้คนละสองชิ้นนะ คนหนึ่งจะได้สาม เอาไว้ให้เขาแล้วกัน หรือใครไม่อิ่มก็ เอาสามได้
อืม
วันนี้ อีพอมาสาด้วยจ้ะทุกคน
ครับ
ก็เหลือไว้ เพราะว่าเขาไม่ได้เฟรนช์ฟราย ก็ให้เขาไก่แล้วกัน สลัดก็เหลือเยอะอยู่ เออ
อืม
นั่นแหละไป เฟรนช์ฟรายเอาไว้ก็ไม่กรอบแล้วเนาะ
ครับ
เออ เดี๋ยว เอาไปราดไก่
ครับ
จ้ะทุกคนไป กินข้าวแลงเนาะจ้ะ ดูทางนี้ก็เป็นของแม่เนาะจ้ะ แม่นี่กินได้สามมื้อพุ่นเด้นี่ถาดนี้พี่น้อง แต่ว่าผักนะเอาไว้ให้ลูกๆ เพราะว่าลูกๆชอบแบบบวบ แม่ก็กินด้วยนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ปลาน้ำพริกปลาร้านมๆก็กินได้จ้ะ นั่นแหละ ไปกินข้าวแลงกันจ้า โอเคทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
อืม ไปกินข้าวแลงเลย สองชิ้นไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า
คิดว่าจะ
ก็กินปลากับแม่ด้วยละกัน เพราะว่าไก่มันมีหนึ่งแพ็คแค่นั้น
แล้วก็บวบ
เออ ผักบวบน่ะ ทำให้ เออ ใส่ไปเลย ต้องเอาไฟออกก่อน เอา เอาเฟรนช์ฟรายออกวางไว้ข้างนอก เออ เพราะว่าจะราดน้ำซอสก็ต้องแบบ เดี๋ยวเฟรนช์ฟรายมันจะเหี่ยว แฉะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวให้นมๆเพิ่น
โย
เอาซอสราดก่อนจ้ะ กินข้าว กินข้าว น้ำพริกก็ ตักน้ำพริกกันจ้ะ
ชิมเลย
เอาทำไมผมชิมผักก่อน
อืมอืม
ชิมผักก่อน
อืม
ชิมอย่างก่อนก็กินลูก
ได้เอาไก่ก่อน
แซ่บทุกคน
อืม แบบว่า
อืม
ตอนทำแม่ไม่ได้ชิม
โอ้
เออโอเคไหม
โอ้ยแต่ว่าdet gode enn momma. Fordi mor du sånn, du må ta opp og bite gjengen, men her du bare skjære og spise.
อืม อร่อยผม
Men då är det inte godare.
Jo.
Då är det bara att du inte kan äta dem.
Nej, แม่แม่ชิม
แม่ไม่ชิมครับ ถ้าอยากกินคือจะกินนะ แต่ไม่ได้อยากกินวันนี้ อยากกินปลา ปลาหนึ่งทุกคนปลาหนึ่ง ปลาหนึ่ง ชิมเลยเด้อ ตั้งหนึ่งชิ้นสองสามสี่ห้าชิ้นอ่ะทุกคน แล้วก็มีผักกาดด้วย บวบ ลองชิมดิบวบมันมันขมไหม
เสียงรถหมอ
เสียงรถหมอ รถฉุกเฉินพยาบาล
โรงพยาบาล ครับ
อืม ไม่ขม
ไม่ขม
Yeah.
อืม
อืม
น้ำหวานแม่จะหมดขวดหนึ่งแล้วนะ
อืม
ใครกินเยอะกว่า
อืม
เอาไป กินเลย ให้รอให้น้ำแข็งมันละลายนิดหนึ่ง
อืม
อ๋อ
สดชื่น
สดชื่น
อืม อืม ขออนุญาตกินมือเด้อทุกคน
กินได้ อืม ทุกคนอาทิตย์หน้ามีสอบ Alltså
ก็วันนี้ก็มีสอบไม่ใช่หรอ
โอ้ โอ้ det varอันนี้ sånn første sånn skrivetest man nest อันนี้สอบbare snakke.
อ๋อ เหรอ
อือฮึ
อะไรเรียนได้นิดเดียวสอบอีกแล้ว <laughs> สอบเก็บคะแนน
ครับแล้วก็สอบอันนี้ วิชานี้จะจบ
จบแล้วเริ่มวิชาใหม่
Ja.
อ่ะ
อืม
Va?
<laughs> เร็วแท้สองอาทิตย์เอง
อืม
อืม
เร็วมาก
อืม
ไม่ทัน
เอาเลย เอาไปใส่ซอสนี่ก็ได้
อืม
เอาไปวางไว้นั่นแล้วใส่ซอส
อืม ครับ
จิ้มน้ำพริกปลาแดกแซ่บกว่า
อืม
ก่อนโปรแกรมที่ผม เรียนใช่ไหม
อืม
ทั้งหมดสามร้อยคะแนน <laughs> วิชานี้ สองจุดห้า คะแนน
สองจุดห้าคะแนนวิชานี้
ครับ
อืม
วิชาหน้า
อืม
สิบสี่
สิบสี่คะแนน
ครับ
อืม
โอเคต้องถึงสามร้อย
อืม
Alltså pain.
อืมบวก
จริงเหรอ มีบางคนถามเรื่องปลานี้ทำยังไงไม่ให้คาวเนาะทุกคน อันนี้คือไม่คาวเลยเนาะเล็กเนาะแมทคาวหรือเปล่า
อืม
ปลา
ไม่
ไม่คาวเลยทุกคน คือ มันเป็นปลาแช่แข็งเนาะปลาสวายแช่แข็งอ่ะทุกคน เอาออกมาละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วก็ ล้าง ล้างสักสองรอบแล้วก็แช่ แช่น้ำเกลือ แช่แป้งมันทิ้งไว้สักห้านาทีแล้วก็ล้างออก ถูถูไอ้ตรงหนังมันออกนิดนึงอ่ะทุกคนถูถูหนังอ่ะขอบขอบเนี่ย ไม่คาวแล้วปรุงรสด้วยซอสปรุงรสแล้วก็เกลือแค่นั้นก็ใส่แบบเป็นใบมะกรูดตะข่าตะไคร้แล้วเอาไปนึ่งแค่นั้นทุกคน คือไม่คาวเลยกินง่าย กินง่ายเนาะ
ครับ
ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ หยีอ่ะทุกคนเออ อร่อย กินกับน้ำพริกปลาร้า
วันนี้ผมกลับบ้าน ทีเลยไม่สาย
กลับบ้านเร็วค่ะ
เร็ว
บอกแม่ว่าห้าโมง
คิดว่ามาหาโมง
กลับบ่ายโมง
บ่ายโมง
ผักกาด ลวกเอาจ้ะ อันนี้ก็ ลวก อากาศเริ่มหนาวแล้วนะทุกคน
ครับ
เย็นๆ <laughs> ก็กันยาแล้วเนาะ อืม อืมครับ ขอหยิบมือนี่แหละ
อืม
เพราะเวลาเวลากินปลาเราแบบใช้ช้อนไม่ถนัดอะทุกคน เอ้ามันกระเด็นใส่เสื้อลูกเอ้ย
อืม
กินดีๆน้อยหนึ่ง
อืม
กินดี
อืมอืม
กินดี
อร่อยดี อืม อร่อย
ๆใช้มือหยิบก็ได้ผักเนี้ยไม่ต้องใช้ส้อม
อืม
มันหลุด กินง่าย
Alltså kyllingen var så god.
ๆ
Ja.
อืมหนึ่งชิ้นใกล้จะหมด
อืมอืมอืม Jag vet vad man.
อืม เอาแก้วออกไปก่อน อืม
ทุกคน
มือมือจะได้ไม่ตี
ให้บอกทุกคนอันนี้มีสอบใช่ไหม คุณครูบอกถ้ามาสายเข้าไม่ได้
เขาสอบไม่ได้
อืม เริ่มแปดโมงสิบห้า
อืม อเล็กไปสายไหม
ไม่หนึ่งคนมา เออเปิดประตูใช่ไหม แล้วก็ตอน ก่อนเปิดประตูมัน เออจากสิบห้าถึงสิบหก
พอดี
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
เข้าไม่ได้
อ๋อ
Hon fick i alla fall.
Fan vad taskigt.
Alltså,
มันต้องมีความรับผิดชอบครับ
ja, men det var liksom precis
อืม
Alltså, oj. ทุกคนนั่งกลัวมาก alltså.
เขาก็ให้เวลาแล้วนี่
Ja.
เราโตแล้วไงครับ
อืม
มันไม่เหมือนในสอบ แต่ของแมทธิวถ้าสายเขาให้เขาให้เข้าไหม หรือว่าทำวันหลัง Nästa gång
No.
Nästa gång
Mm.
ให้ทำวันหน้า อืม
อืม เออทุกคนนั่งเงียบ alltså <laughs> det var så rädd man.
อืม อืม เราโตแล้วครับ เวลาเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
Mm.
อือฮึ
ไปไหนก็ช่างเราต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราสอบสิบห้า เราสมมติว่าเราสอบแปดโมงเช้า เราไปถึงแปดโมงเช้าไม่ใช่ครับ เราไปก่อนเวลาสักนิดนึงอ่ะ
อืม
มันรู้สึกว่า เออ เราเตรียมพร้อมอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่ไหม
อือฮึ
อืม
ผมกลัวมากเพราะว่า
กลัวไม่ได้เข้าสอบอ่ะ
อืมอืมเพราะว่า อันนี้ครั้งที่สามอยู่ห้องห้อง ห้องเรียนอันนั้นใช่ไหม แต่ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผมไปกับเดินกับ เดินตามเพื่อน
อืม
แต่ว่านี่ผมมาเออ มาแต่เช้า
อืม
ก็เพื่อนมาอยู่ตรงนู้น
อืม
ก็มันต้องหาเอง
อืม
แล้วผมผมหา
มีเวลาหาห้อง
อ๋อ
อืม ก็ดีแล้ว
อืม ครับก็ดีแล้ว
เขาไปสายเราไม่รู้ห้องอยู่ตรงไหนเอาสายอีกสงสัยเขาเดินหาห้องหรือเปล่า ผู้หญิงผู้ชาย
อืมไม่รู้จะไปบอกเดี๋ยวbaraได้ยินดีพูดอืม
ได้ยินแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้า
นะ
เปิดแล้วก็ปิดเลยใช่ไหม ห้ามเข้าฮะ
อืม
อืม
ผม เข้าใจแต่ว่าก็เสียดาย <laughs> เอาซะliksom เสียใจใช่ไหมว่า
เสียใจแทนเพื่อนไม่ได้เข้าสอบ
อืม Nei, ikke kopi. Nej, ikke venner, men altså bare
อืม
sånn litt synd, men ja.
แล้วอเล็กเรียนรู้อะไรวันนี้ เรื่องมาสายอะ เรียนรู้ว่าตัวเองจะต้องไป ให้ ให้ตรงเวลาให้เผื่อเวลา
อืม
อืมเราก็ต้องเรียนรู้ครับ แต่อเล็กไม่เคยสายนี่ลูก อืม ดีมาก อย่างน้อยๆหนึ่งสองนาทีไม่สายก็โอเค
อืม
เขาคงหาห้องแหละแม่ว่า
Kanske.
ทุกคน แม่ไปล้างมือแล้วก็เลยมาใส่ถุงมือสิเอา
นี่ใส่ถ้วย
เออ
เก็บไว้กินพรุ่งนี้
ใช่ อร่อยมาก
เอ้ยไม่มาเลย
กินไป สองตัวครึ่งจ้ะทุกคน ผักกาด แม่กินสลัดไงก็เลย เหลือผักกาดไว้
ครับ
ต้องแลบไว้ไม่งั้นจะกลิ่นออกในตู้เย็น <laughs> อ่ะรุดอีกแล้ว
ว้าว อย่างนี้
ปลาแดก ปลาแดกขายดีดีเด้อปลาแดกแม่ แซ่บ เราทำไม่เค็มเนาะเราละลายน้ำเยอะเวลาต้มเอาต่อนมันมาต้มมาทุกคนเราก็ละลายน้ำเยอะมาก
อืม
เอามาใส่ดิ
เธอ
เออแค่นั้นแหละ มันชอบหลุดไงทุกคน ตรงไหนก็ได้ทาให้มันฟาสแค่นั้นน่ะ อืมน่าจะได้อยู่ โอ้ยติดมือเนาะติดมือแม่เลย
อืม
เอออย่างนี้หน่อย ยกไปใส่ตู้เย็น โอเคเดี๋ยวสิไปล้างถ้วยล้างซ้ำจ้ะทุกคนจ้า อิ่มแล้วมื้อนี้ ใครหิวอะไรก็ผลไม้แล้วกันนะ <laughs> และไก่ก็แบ่งๆกันกินทุกคนหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลก็ได้ประมาณเจ็ดน่องอ่ะเออเจ็ดสะโพกอ่ะ
ครับ
เออ เออโอเคขออนุญาตฮัช ฮัช โอ้ย ขออนุญาตเก็บครัวก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ทักทายกันสวัสดีเด้อทุกคน